ก๋วยเตี๋ยว ที่เน้นลูกชิ้น ลูกชิ้นเน้นๆ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเน้นๆเลยจ้า ลูกชิ้นครึ่งถ้วย เส้นเล็กน้ำตกลูกชิ้นครึ่งถ้วยไปจ้ะ ใส่น้ำมาเลยเส้นจะได้ไม่ติดกัน ซิมน้ำ ปรุง ก๋วยเตี๋ยวจะเช้าเลยจ้ามาจ้ะ โอ้ จนจะล้นถ้วยพี่น้อง ท่านเอ๋ยจนจะล้นถ้วยท่านเอ๋ยก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวที่เหลียวไม่เห็นเส้น ลูกชิ้นล้นๆ อืม แซ่บแล้ว ปรุงสำนี้พอแซ่บแล้ว ก๋วยเตี๋ยวนี่คือถ้าเบสน้ำซุปแซ่บก็คือ ปรุงไม่ยากเลย ติดหวานเนาะเติมพริกเติมน้ำตาลนิด จบ อร่อยเลย โอ้ย มาหาลูกชิ้นลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกชิ้นโกลเด้นกับลูกชิ้นเจ๊อ้อยคือที่สุดของค่อยแล้ว ถ้าใครมีลูกชิ้นยี่ห้ออื่นดีๆแนะนำบอกนะ <laughs> จะไปตามตาม คนรักลูกชิ้น ชอบมาก อืม อืม โอ้ชิ้นเบิ่มๆ อืมบ่ต้องเก็บของแซ่บไว้กินสองหน่วยสุดท้าย ลูกชิ้นสองหน่วยสุดท้าย ได้กินลูกชิ้นทุกคำ สะใจคนรักลูกชิ้น ซดน้ำร้อนๆแต่เช้าแต่เช้าโกโก้หาเส้นแทบไม่เห็น <laughs> ลูกชิ้นบางเบิดอืมโบหน่อยอืมโอ้ลูกชิ้นคงใช้ไม่ได้ ไม่ไหว <laughs> ปากอ้าบ่หอด กว้างบ่พอ